สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k.Diy นะครับ วันนี้นะเราอยู่กันในเกม ทุ่งทุ่งทุ่งสยองขวัญบ้านร้างนั่นเองบอกเลยว่าน่ากลัวมาก แต่ว่าผมยังไม่เคยเล่นหรอกนะ เฮ้ยได้ยินเสียงทุ่งแล้วนี่ เหมือนประมาณว่าเราต้องหาแก้วให้ได้ จำนวน7ใบนะครับ แล้วก็หากุญแจก่อนนะตอนนี้โอเคนี่ไงมีกุญแจอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ อยากเล่นเกมนี้ปะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เกมไว้ใต้คลิป สามารถดาวน์โหลดเล่นได้นะ เปิดแล้ว โอ้โหบรรยากาศเอามากและเสียงซาวเพลงโคตรหลอน ตรงนี้เข้าไปได้นี่ เฮ้ยมีห้องใต้ดินด้วยนี่ โอ้ยเชี่ย โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ my god แก้วใบที่1ครับ นี่ไงแก้วใบที่2เฮ้ยในนี้มีของปะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ ไขควงเหรอนี่ปะเนี่ย เหมือนต้องใช้กุญแจครับ อ๋อข้างล่างมีแค่นี้ใช่ หรือว่ามีไปต่อวะไม่แน่ใจครับขึ้นไปดูข้างบนครับ แค่ว่าไขควงเนี่ยมันน่าจะไว้ ยืนอยู่ครับ โอ้ หนีสิ เปิดได้ปะวะ ไม่ได้ ไม่ได้ครับโอ้ยดี โอ้ my god อาจจะมีอะไรบังหน้าหน่อยนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันบอกว่าเราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยโทษทีนะ มันเป็นเกมแบบนี้อยู่แล้วอ่ะขอโทษด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เล่นก็ไม่เป็นไรนะ แต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่ออยากลอง ไอ้เชี่ยทุ่งมา เท่าไหร่แล้ววะ3แล้วครับ ถ้ามานี่ตุยเย่เลยนะ อะไรแบบๆนี่ซ่อนได้ปะเนี่ยซ่อนได้เลยครับ นี่คืออะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นมาปะวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กุญแจที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรขอดูก่อนนะ เฮ้ยมีประตูอยู่ตรงนี้ครับ นี่ไง หยิบ โอ้ยใช่ด้วยครับ นี่ไงได้4อันแล้วนะ มาบ่อยอะ ไม่น่ามาหรอกมั้ง ไปแล้วครับ มีของอยู่ตรงนั้นด้วยนะ ไปนู้นแล้วครับ มาวะ มีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยครับ กุญแจนี่ มาปะไว้อะ ไม่มาวะ มาดิ ไม่มาก็บ้าแล้ว ไปแล้ว จะลองไปไขเจ้าตัวประตูนั่นเนี่ยทางออกปะเนี่ย ยืนอยู่อ่ะ เสียดายครับ ไม่น่ามีเจ้าตัวโพยขึ้นงี้เลยนะ เป็นเกมที่ดีได้เกมหนึ่งเลยนะเนี่ย แต่ต้องเข้าใจครับ เกมมือถือ เกมฟรีก็จะอย่างนี้ครับ มันบอกว่ามันต้องให้ไปหานู่นนี่นั่นนะ มันเป็นเหมือนก็บอกใบ้ให้เราอะไรเงี้ย เป็น quest เป็นอะไร เฮ้ย มาแล้ว แต่มันเห็นครับ แต่ว่ามันเข้ามาไม่ได้ครับ ถ้าเป็นแกนนี่นี่โดนแล้วนะ เห็นขนาดเนี้ย ให้ตายเถอะพระเจ้า อยากไปไขประตูนั่นแล้ว แต่มันจะยากหน่อยนะ เพราะว่ามันเดินวนเวียนแค่แถวนี้เลยอะ อะไรอะ มีรูปภาพด้วยนี่ ดูดิ มีทุ่ง มีไก่ มีถ้วยกาแฟ มีช้าง เพื่อนมันแน่เลยครับ ที่ออกแล้วนี่ ใช่เหรอ โอ้ my god โอเคเพื่อนๆ ประมาณนี้แหละ ถ้ามันให้จบก็จบครับ แต่ว่าผมหาแก้วกาแฟยังไม่ครบนะ แต่ถ้ามันจบแล้วก็คือจบนะครับท่านผู้ชม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าอยากเล่นเกมนี้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เกมไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชม สวัสดีครับ